สะพายกระเป๋าไปไหน สะพายกระเป๋าไปไหน
ก็บอกไปซื้อรีโมทไง
เร็วเร็วเร็ว
อะไรอีก
เอา
เอา
เอาเร็วๆ มา เก็บบอลไปแลกให้มัน จะเอาแบ่งพันก่อนไปแลก
โอ้ย
ไปแลกแบ่ง500มันแบ่งร้อยก็ได้ไป
เอาแม่แม่แลกให้ลูก
มันเสียแบ่งพันก่อนยังไม่ให้มันเห็น อันนี้เอาไม่เอามานี่ก่อน
มันเป็นกันเดียว
เอาเท่าไหร่เอาแบงค์อะไร
เป็นสี
แบงค์สีม่วงโอเค
แม่มีไหมสีม่วงแม่
เอามา อันนี้ใช่ไหม ใช่ไหม
มึงกับว่าหายมันเบิดพัน
เฮ้ยไปไหนมันเห็นมันเจียวขึ้นไป มันเจียวเบิร์ดอันนี้แบงค์สีม่วงใช่ไหมครับ ขอบคุณก่อนเร็วๆขอบคุณพี่พี่ FC ขอบคุณพี่พี่ FC ที่จ้างงานพี่นุกครับ ดังๆพูดดังๆเอามาไกลไม่ไกลอะไรนี่ขอบคุณพี่พี่
ให้แม่สอน
มาเดี๋ยวพี่สอน
ตรงนี้ขอบคุณ
ขอบคุณพี่พี่ FC ที่จ้างงานพี่นุกครับ
ขอบคุณพี่พี่ FC ที่จ้างงานพี่นุกครับ
ทำให้พี่นุกมีเงินมาให้ยอดผา